สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สวัสดีเพื่อนๆ จากสวนน้อยจ้า นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในสวนจ้า มื้อนี้ก็เริ่มต้นที่ 10 กว่าองศาจ้าเพื่อนๆ อากาศก็เป็นครึ้มๆ จ้า แต่ฝนบ่ตกดอกเนาะ พยากรณ์เพิ่นว่ามื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะมาทำการรื้อถอนต้นของฟักทองบัตเตอร์นัทจ้า จ้า นี่ก็จะเป็นต้นพริกที่ว่าสุพรวนดิน แล้วก็เอาหญ้าแห้งมากลบๆ หน้าดินให้เพิ่นเนาะ ก็คิดว่าจะรอดอยู่เนาะจ้าเพื่อนๆ เพิ่นก็เริ่มจะมีหน่วยที่แดงๆ ขึ้นมาก็มีแล้วจ้า จ้า นี่ก็เป็นกะหล่ำ ก็เริ่มจะเริ่มห่อโตแล้วจ้า เริ่มห่อเป็นหัวแล้วเนาะ ก็ใบบางส่วนก็ยังมีแมงมากินอยู่จ้า มากัดกินอยู่เนาะจ้าเพื่อนๆ เนี่ย เริ่มจะเป็นบรอกโคลีน้อยขึ้นมาแล้วจ้า เป็นช่อตูมๆ อยู่เนาะ นี่จ้า นี่ นี่เนี่ย เริ่มเป็นบรอกโคลีขึ้นมาแล้วจ้า บรอกโคลีนี่ปลูกก็คุ้มจ้าเพื่อนๆ ได้กินแขนงบรอกโคลีอีกจ้า นี่ก็จะเนี่ย เห็นบ่ กะหล่ำก็เริ่มจะห่อแล้ว นี่จะเป็นที่ว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาปลูกไว้เนาะ เพราะว่าวันหยุดบ่ตรงกันจ้า กันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นหยุดเพิ่นก็จะมาทยอยปลูกผักนั่นผักนี่ให้ เพราะว่าเฮาอันนี้ เฮาเพาะต้นกล้าเองจ้ะ มื้อนี้เนี่ย ฟักทองบัตเตอร์นัท มื้อนี้ก็จะทำการรื้อออกหมดเลยจ้ะ ถ้าลูกเขียวๆ ออกเหลืองๆ ก็จะรื้อออกหมดจ้ะ ตรงนี้จะได้ปลูกผักหน้าหนาวแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาปลูกช้าเกินไปเพิ่นจะโตบ่ทันช่วงฤดูใบไม้ผลินะจ๊ะ นี่จ้ะ เพื่อนๆ ก็จะได้รื้อ ทำการรื้อออก แต่ว่าอัญชันนี่จะเอาไว้เฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์จ้ะ เดี๋ยวเด้อ สุหาหม่องย่างก่อน อึ๊บ เดี๋ยวย่างมาทางพี้จ้ะ พู้นผู้ใหญ่บ้านลาวกำลังอันนี้อยู่ เบิ่งต้นหอมอยู่จ้ะ จ้ะ ก็จะมีบวบแห้งที่เอาไว้เฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์จ้ะเพื่อนๆ แล้วก็มีบวบน้อยๆ เพิ่นกำลังเกิดอยู่ แต่ว่าเพิ่นจะรอดหนาวบ่จ้าเพื่อนๆ บางเทื่อเพิ่นเหลือง เหลืองไปเลยก็มีเนาะ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยไว้จั่งซี้ก่อนจ้ะ เป็นหลายหน่วยอยู่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งพี้เนาะ มีอยู่สามสี่หน่วยอยู่จ้ะ นี่จ้ะ บวบน้อยจ้ะ เป็นบวบที่ซื้อเมล็ดในญี่ปุ่นเนี่ยจ้ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นของโหระพาจ้ะ ที่สุปล่อยให้เพิ่นแก่คาสวนไว้เนาะ แล้วก็ผักอีตู่จ้ะ แมงลักจ้ะเพื่อนๆ เพื่อที่เราจะเอาเป็นเมล็ดพันธุ์ของปีต่อไปเนี่ย เพิ่นก็เริ่มจะแห้งอยู่ เดี๋ยวไว้จักหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะพามาเก็บเมล็ดพันธุ์เพิ่นจ้ะ จ้า จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเฮาย่างมาทางพี้มาเบิ่งผู้ใหญ่บ้านเพิ่นกำลังจะขุดเอาถั่วลิสง หรือที่บ้านสุเพิ่นจะเอิ้นว่าถั่วดินเนาะ นี่จ้ะ ประมาณสามสี่ต้นนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าเอาตาข่ายครอบเอาไว้เนาะ เดี๋ยวกาเพิ่นจะมาจิกกินน่ะจ้ะ เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นค่อยๆ ขุดออกก่อนจ้ะเพื่อนๆ นี่ สามสี่ต้นนะพุ่มนี่ เป็นถั่วลิสงทั้งหมดเลยจ้ะ จ้ะเพื่อนๆ ขุดออกมาก็ได้ประมาณนี้จ้ะ เป็นถั่วลิสงพันธุ์หน่วยใหญ่ๆ ของญี่ปุ่นเพิ่นเนาะ นี่จ้ะ ก็จะหน่วยตรงๆ อยู่ จ้ะเพื่อนๆ เพิ่นลักษณะหน่วยเพิ่นจะเป็นหน่วยใหญ่ๆ นี่จ้ะเนี่ย สุก็เพิ่งเคยเห็นคือกันล่ะจ้ะเพื่อนๆ เป็นครั้งแรกที่ว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอามาปลูกเนาะ แต่ก่อนเคยปลูกจะเป็นหน่วยน้อยๆ จ้ะเพื่อนๆ บ่ได้หน่วยใหญ่ขนาดนี้จ้ะ จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นค่อยๆ ขุดออกจ้ะ ดินแน่นแข็ง เพราะว่าเฮาบ่ได้ดูแลเพิ่นเลย ตั้งแต่เอาปลูกนี่จ้ะ ก็ให้เพิ่นลงดินไว้แบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ ก็รดน้ำให้บางครั้งช่วงอากาศร้อนๆ เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวสุจะรื้อเป็นต้นออกแล้วจะไปวางไว้อีกหม่องหนึ่ง เพื่อที่จะไปนั่งเก็บเพิ่นออกจ้ะ จ้ะ ถั่วลิสงจ้ะ เพื่อนๆ เบิ่งต้นนี้นะ ดกคักนี่จ้ะ โอ้ย ดีใจเนาะ เบิ่งนะ หน่วยใหญ่ๆ นี่ จะเก็บไปต้มจ้ะเพื่อนๆ นี่ถั่วลิสงจ้า พันธุ์หน่วยใหญ่ๆ เด้อจ้ะ โอ้ เพิ่นดกคัก เบิ่งแหน่ จ้ะเพื่อนๆ ถอนต้นถั่วลิสงออกมาแล้วนี่จ้ะ เดี๋ยวสุจะวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะไปรื้อต้นฟักทองบัตเตอร์นัทก่อนจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้สุกับผู้ใหญ่บ้านก็จะมาซอยกันรื้อต้นฟักทองบัตเตอร์นัทออก แล้วก็ถ้ามีหน่วยของเพิ่นหรือยอดที่อ่อนๆ ก็จะเก็บจ้ะเพื่อนๆ เก็บยอดเพิ่นไปแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บจ้า กินได้ทั้งหน่วย ยอดก็กินได้ ดอกก็กินได้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับฟักทองนี่จ้ะ เนี่ย ยอดอ่อนๆ รู้สึกก็จะเก็บเอาแบบนี้เลยจ้ะ ส่วนต้นที่แก่ๆ ของเพิ่นก็จะเอาไปวางไว้ในสวนนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ เอามาไว้กลบหน้าดิน หรือเอาไปเฮ็ดปุ๋ยต่อจ้ะ จ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ ยอดของฟักทอง ตรงที่เพิ่นอ่อนๆ เนาะจ้ะเนาะ ก็จะเลือกไปลวกกินกับแจ่วก็แซ่บจ้า จ้า นี่ก็จะมีหน่วยน้อยๆ เพิ่นนี่จ้า ติดมานำเครือเพิ่นเนาะ เสียดายอยู่จ้าเพื่อนๆ แต่ว่าก็ต้องรื้อแล้วจ้า จ้า เพื่อนๆ ก็จะซอยกันผู้ละไม้ผู้ละมือกับผู้ใหญ่บ้านจ้า แยกกันเฮ็ดสองทางเนาะ ฝั่งทางพู้นกับฝั่งทางพี้จ้ะเนี่ย ถ้ามีหน่วยใดที่เพิ่นนั่นนี่พอเก็บก็เก็บเลยจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ ฟักทองบัตเตอร์นัทเนาะ เพิ่นอันนี้หน่วยเพิ่นอยู่กับดินนะจ้ะ นี่จ้ะ ก็จะซอยกันรื้อผู้ละทางจ้ะเนี่ย เห็นหน่วยเพิ่นก็จะเด็ดเอาเลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เอาไปแกงได้จ้ะ หน่วยเขียวๆ แบบนี้ก็ได้จ้ะ ก็จะมีหน่วยอ่อนๆ เพิ่นเนาะ ที่เพิ่นกำลังเขียวๆ อยู่จั่งซี้จ้ะ ก็จะเก็บเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เพื่อนๆ ซอยกันผู้ละไม้ผู้ละมือ ส่วนสุกะยอดอ่อนๆ ก็จะเก็บแยก แล้วก็หน่วยน้อยๆ ก็เนี่ยเอาไปลวกกินกับแจ่วก็แซ่บจ้ะ แล้วก็หน่วยใหญ่ๆ เพิ่นนี่ก็จะใส่ตะกร้าไว้เลย นี่เพื่อนๆ ก็ได้หลายอยู่เด้ นี่จ้ะ เป็นงวดสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวปีหน้าเราจั่งมาปลูกใหม่ เสียดายอยู่เนาะจ้ะ แต่ว่าก็ต้องรื้อ เดี๋ยวเราจะได้เอาผักหน้าหนาวทยอยเอาลงมาปลูกจ้ะ งามบ่จ้ะ จ้า เพื่อนๆ เนี่ยซอยกันผู้ละไม้ละมือก็จะแล้วแล้วจ้ะ แล้วก็มื้อนี้ก็ดีอยู่ที่ว่าอากาศเพิ่นเป็นครึ้มๆ เพิ่นบ่แดด แต่ว่าก็ฝนบ่ตก แล้วช่วงอากาศแบบนี้ก็จะบ่ค่อยได้รดน้ำผักดอกจ้ะ ก็จะอาศัยหมอกช่วงตอนเช้ากับยามมื้อแลงเนาะจ้ะ แล้วก็ยามแลงนี่ 4 โมงครึ่งนี่ก็เริ่มจะมืดแล้วจ้ะ ตะวันตกดินเร็วเนาะช่วงนี้ ก็บ่ค่อยได้รดน้ำผักที่ปลูกในกระถางก็รดน้ำมื้อเว้นมื้อแล้วจ้ะช่วงนี้ ก็สำบายอยู่จ้ะ ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่รดน้ำแทบสิบ่ทันจ้ะ ผักเพิ่นบ่ค่อยโตนำจ้ะ จะเป็นเพื่อนซอยกันผู้ละไม้ผู้ละมือ เดี๋ยวเครือเพิ่นที่ว่าเราตัดออกไปนี่จ้ะ ก็จะเอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยต่อเนาะจ้ะ บ่ได้ถิ่มจ้ะ จ้ะ หน่วยแก่ๆ ที่เพิ่นสุกคาต้น สุก็เก็บไว้ที่บ้านจ้ะ เพื่อที่เราจะเอาเป็นเมล็ดพันธุ์ของปีต่อไปจ้ะ จ้า เพื่อนๆ รื้อออกไปแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จ้ะ หลังจากที่เรารื้อต้นฟักทองบัตเตอร์นัทออกไปก็จะเบิ่งแบบสะอาดสะอ้านขึ้นมาเนาะ สองฟากทางจ้ะเพื่อนๆ อยู่ฝั่งทางพี้แปลงนี้เนาะ เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็จะทำการพรวนดิน เอาไว้จ้ะ บางส่วนก็จะเฮ็ดเป็นแปลงไปเลยมื้อนี้ แล้วอีกบางส่วนก็จะให้เพิ่น นี่จ้ะ ให้เพิ่นพักผ่อนตากแดดไว้ก่อนเนาะจ้ะ รื้อผักออกแล้ว เพราะว่าบางเทื่อก็มีแมลงอยู่จ้ะ จ้า นี่ก็จะเป็นต้นตะไคร้ที่สุตัดใบเพิ่นออกจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย อยู่ข้างต้นฟักทองบัตเตอร์นัทนี่ก็จะเริ่มเบิ่งสะอาดขึ้นมาเนาะ นี่รวบรวมแล้วเพื่อนๆ เนี่ย อยู่ในตะกร้านี่ประมาณ 11 หน่วยจ้ะมื้อนี้ นี่จะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวปีหน้าเฮาจั่งมาปลูกใหม่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เป็นฟักทองบัตเตอร์นัทที่หมู่คนบราซิลเพิ่นเอาต้นกล้าให้ แล้วเฮาก็เอามาปลูก ปลูกแล้วเฮาก็ได้เป็นเมล็ดพันธุ์เป็นของเจ้าของ นี่จะเป็นยอดของเพิ่นนะจ๊ะ ยอดเพิ่นก็กินได้ นี่หน่วยน้อยๆ เพิ่น เดี๋ยวสุจะเอาไปลวกกินกับแจ่วจ้ะเพื่อนๆ นี่ แล้วก็นี่ ถั่วลิสงจ้ะ เดี๋ยวสุจะมาไอ้นี่เก็บออกจากต้นเพิ่นเนาะ เพื่อที่จะเอากลับบ้านจ้ะ ส่วนต้นเพิ่นเฮาก็จะเอาไว้ที่สวนเนี่ยจ้ะเพื่อนๆ เอาตากแดดไว้เนี่ย แล้วก็เปลือกเพิ่นก็ยังมาเฮ็ดปุ๋ยต่อได้อีกจ้ะ ถั่วลิสงก็คือผักทุกอย่างที่อยู่ในสวนเฮาเนี่ยจ้ะ ก็เอากลับมาหมุนเวียน ไปเป็นปุ๋ยให้กับธรรมชาติต่อไปจ้ะ แล้วเพื่อนๆ สุจะพามาเด็ดถั่วลิสงออกจากต้นนี่จ้ะ สุจะเฮ็ดง่ายๆ แบบนี้ แล้วเอากรรไกรตัดออกทีละหน่วย อาจจะใช้เวลาอยู่จ้ะ บ่เป็นหยัง นี่ผักจากสวนของเฮา เมื่อยก็ยอมจ้า เห็นผลผลิตแล้วก็ชื่นใจจ้าเพื่อนๆ เนี่ย เก็บออกมาแล้วก็ต้นเพิ่นนี่จ้าเพื่อนๆ ต้นเพิ่นเฮาก็จะเอาไว้เป็นปุ๋ยนี่จ้ะ หรือจะฝังลงไปในดินก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นจะบ่ได้เฮ็ดเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าก็จั่งจะมาเฮ็ดจ้ะ มื้อนี้เพิ่นออกจะค่ำแล้ว เดี๋ยวพวกสุก็จะทำการเก็บนี่ เพื่อนๆ เก็บเรียบร้อยแล้วจ้ะ ถั่วลิสงก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ ถั่วลิสงก็ได้ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ กะต่าน้อยๆ หนึ่งนี่เนาะ หน่วยใหญ่ๆ นี่จ้ะเพื่อนๆ ไปต้มกะแซ่บ ฟักทองน้อย ฟักทองบัตเตอร์นัท แล้วก็ยอดเพิ่นเอาไปแกงใส่หน่อไม้กะแซ่บจ้ะ เป็นแกงหน่อไม้เนาะ แล้วก็หน่วยอ่อนๆ หน่วยห่ามๆ เพิ่นก็นี่จะประมาณนี้จ้ะ 10 กว่าลูกจ้ะเพื่อนๆ 10 กว่าลูกเนาะ เนี่ย เดี๋ยวปีหน้าเฮาก็จะมาปลูกใหม่จ้ะ หน่วยแก่ๆ ที่เอาไว้ที่บ้านที่สำหรับทำเป็นเมล็ดพันธุ์ สุก็แยกไว้อีกต่างหากจ้ะเพื่อนๆ นี่ โอ้ย ดีใจเนาะ เห็นแค่นี้ก็เซาเมื่อยแล้วจ้า ปลูกผักนี่มีกำลังใจที่จะปลูกต่อไป จ้า นี่จ้าเพื่อนๆ ผู้ใหญ่บ้านก็เฮ็ดเป็นรูปแปลงขึ้นมาแล้วเนาะ ดินที่ว่าเฮารื้อฟักทองบัตเตอร์นัทออกไปนี่จ้ะ นี่ก็จะเฮ็ดไว้แบบนี้ รดน้ำไว้เลยจ้าเพื่อนๆ จ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ